สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้จะพาไปดูแปลงไหนไปดูกันครับ สวนทุเรียนแปลงสวยราคายุติธรรมนะครับท่านผู้ชมครับ 4 ไร่โฉนดนะครับ ขายยกแปลงเพียง 4 ล้านบาทนะครับทำเลก็สวยนะครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียน 2 ปีนะครับ ประมาณ 80 ต้นนะครับ เต็มแปลงเลยนะครับ มีเว้นที่ไว้สำหรับปลูกบ้านด้วยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ติดถนนคอนกรีตนะครับ มีสระน้ำ1ลูก ไฟฟ้าพร้อมใช้นะครับ ทุเรียนสวยครับท่านผู้ชมครับ ต้นคู่นะครับ นี่ครับ พิกัดตำบลซากไทยอำเภอเขาคิชฌกูฏนะครับ จังหวัดจันทบุรีนะครับ นี่ครับหน้าแปลงมองไปเห็นถนนน้ำท่าอุดมสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ ก็เว้นที่ไว้นะครับ นี่ครับ ถ้าท่านไม่ปลูกบ้าน ท่านก็ปลูกทุเรียนเพิ่มได้นะครับ ไล่ทันอยู่แล้วนะครับ ซื้อมาขายไปก็กำไรนะครับ ราคานี้เว้นไว้สัก 2-3 ปีนะครับ ดูแลนะครับ ไร่ละล้านสบายๆนะครับ หรือจะซื้อไว้เป็นเจ้าของอยากเป็นชาวสวนนะครับ ปลูกบ้านท่ามกลางสวนทุเรียนนะครับ คิชฌกูฏนะครับ บรรยากาศดีอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นัดดูสถานที่จริงนะครับ สอบถามเพิ่มเติมนะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ นี่ครับ TK บ้านสวนที่ดินนะครับ ยินดีเอามานำเสนอให้ท่านได้พิจารณากันครับนี่ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ฝากขายติดต่อแอดมินเทพนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ นี่ครับฝากลงคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม